มามาเก็บมะเขือบักพริกกับเชฟยันเด้อใครอยากซื้อมาเด้อมาเด้อ
มามา
ใครจะซื้อมะขงมะเขือมะนงมะนาวข่าตะไคร้มีหมดเต็มสวนเลยค่ะทุกคน ใครอยากได้มาเลย
คือปลอดภัยปลอดสาร
มา ปลอดสารพิษ มาเอากับเชฟยันได้เลย นี่เจ้าของสวน
เอา มาเอาบอกมาเอามาซื้อหรือให้มาเอา
มาซื้อ
มาซื้อมามาซื้อสิเอาได้ไง
ที่ว่ามาเอากับผมก็กำลังของขึ้นอยู่เลยเนี่ยนำค่าปลาบะเขือเด้
เจ้าก็อยาสุเซิงบ่อยหลาย
ผมเซิงแล้วมาเอากับผมในป่าบะเขือผมเอาเลยแหละ
อืม
มันเซิงได้จริงหรือเปล่าบุ
ได้นั่นแหละลองมาเถอะ
คุยแต่ปากกันเนี่ย
เออ
พูดไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบองประโอนกรุบกรุบคเนียทุกทุกท่าน ผลมะเขือเขาเรียกอะไรเขมรนะ
ตรอบ
ตรับมาโมเดอร์นี่ โมโมดะตับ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 
มามามาซื้อซื้อตรับ
โมโมซื้อตับเด้อโมซื้อตับกันเด้อนี่ นี่ตับ
ตรับ
เจริญเจริญคลังตับ
ตรับ
ตรับตับตับ
ต้องพี่เนตถึงจะชัด รอเรือชัดเลยแล้ว
ตรับตรับใช่ไหม
ใช่
เรามา
ตรอบแปลว่ามะมะเขือค่ะ
มะเขือต๊อบแปลว่ามะเขือนะครับ
บุรีรัมย์ก็แปลว่าตรอบ
อืมกัมพูชาก็ตรับเหมือนกันนะครับ
ตรอบคือกันนั่นแหละ
แล้วพระล่ะ
ฮะ
พระล่ะ
พาอะไร
พระอันนั้นแหละ ที่เขาด่านะ
พระอะไรวะเนี่ย
ผ้าอะไร
พระเขมรน่ะ
อสูต
เออ ไอ้สูด
อืมอสูตรกระดอกระ
สกวด
อืม
ดอสวิต
กวด
โอ้ยฉันแสบตา
อาสกวดอาสกวดไอ้ไอ้บาละมั้งเนาะไอ้บา
อาจจะ อาจจะกรวด ไอ้บ้า
ไอ้บาไอ้โบไอ้เบบา
ไอ้บ้า
บักพริกก็ดกดก
นี่ท่านผู้ชมดูนี่
ป้าดลูกนี่คือไงแท้
อื้อหือเหลืองเอิ่มเพิ่มปัดหามพระบ้างเนี่ย
หืม
มึงนี่นะโอ้ย
หำพามันเลี้ยงบ่
หามพระก็เหลืองตัวเนาะ
เรื่องจริงๆเต
แม่นบ่
มันถูดผ้าเหลืองหลายก็สิหำเหลืองไปสุดตัว
โอ้ยเนาะ
อืมอยากรู้ไปถามสีกากอบนะจ๊ะ
ที่ก็ก็เพิ่นเล่นพระดัง
แกก็
ๆ ทั้งนั้นนะ
หรือหรือว่าจะไปถามสีกาฝนนู่นนู่นนู่นสีกาฝน
ก็พระ
อ้าว
ดีกาฝนไม่เล่นด้วยค่ะ
ไม่เลยนะ
ไม่ชอบพระ
ไม่จบ
ไม่ลวงเกินค่ะ
ไม่ลงเกินพระใช่ไหมแน่นอนมากเลยสีกาฝนเนี่ยเออ
ใช่ เอาลุง เอาไปช่วยเก็บซื้อนี่แหละรอพี่เนตเขากลับมาจากตลาด
อืมครับผม ใช่ไหม วันนี้เรามาเก็บมะเขือไปขายกันนะครับท่านผู้ชม
ขายให้ FC
เกลือดีมะเขืองามปลอด
เดี๋ยวเราก็จะ
สารเคมี
เออเราจะเอาปุ๋ยมาใส่แล้ว
ใช่ ฝังปุ๋ย
โอ้ยผลเก็บได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
รดน้ำ อืม
เขาเก่งเนาะ
เออเดี๋ยวจ้างให้ผลมาเก็บมะเขือดีกว่า
โอเค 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 หลับหมดว่าจะมีงาน
รับหมด รับหมดใช่ไหม
ทำงานนะไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ
ใช่ไหม
ใช่
ให้มาเก็บมะเขือนะ ไม่ใช่มาเอามะเขือนะ
ใช่ ไม่ใช่มาเอามะเขือ
ไม่ใช่ไม่เอา
เอาไม่ได้ไม่มีมะเขืออันนั้น
ไม่มีมะเขือให้เอา
มีแต่มะเขือป้อมๆ มันเออเออเออ
เราเก็บเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านได้ดูคลิปนะครับ เก็บเมื่อวานมันเกิดเร็วมาก เจริญคังเนี่ยตรับเนี่ย นี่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  แค่ล้างดินก็กินได้แล้วนะครับ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วแหละ
อืม
เหนื่อยแล้ว